เข้าสู่วันที่ 17 แล้วนะคะที่รัฐบาลประกาศปิดแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะเฉพาะในกรุงเทพมหานครก็มีแคมป์คนงานไม่ต่ำกว่า 500 แคมป์ที่ถูกสั่งปิดไปและขณะนี้ก็เริ่มมีเสียงสะท้อนจากแรงงานแล้วนะคะว่ามีปัญหาเรื่องของปากท้องเรื่องของการเข้าไม่ถึง ระบบดูแลสุขภาพต่างๆด้วยนะคะโดยเฉพาะการตรวจเชื้อและขณะนี้ต้องการที่จะร้องเรียนมายังองค์กรภาครัฐให้ช่วยกระจายความช่วยเหลือด้วยค่ะติดตามจาก The Exit กับคุณวิลาสินีสุภรสค่ะ
ภาวะการเดือดร้อนของแต่ละคน ห้องก็จะแค่นี้เราอยู่ได้2 คน 3 คน นี่ก็ลูกเล็ก ตอนนี้ลำบากกันไปหมด
เสียงสะท้อนจากหลังกำแพงแคมป์คนงานแห่งนี้เริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อเข้าสู่วันที่ 17 หลังรัฐบาลประกาศมาตรการปิดแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ข้าวสารอาหารแห้งจากผู้บริจาคถูกนำมามอบให้ หลังได้รับการติดต่อขอความช่วยเหลือว่าคนงานกว่า 800 ชีวิตใน 2 แคมป์กำลังต้องกินอยู่อย่างจำกัดเท่าที่บริษัทสามารถแบกรับได้
ที่เราได้ยินรัฐมนตรีของกระทรวงแรงงานนะคะ พูดว่า จะมีการดูแลเรื่องของอาหารการกินมาให้แคมป์คนงานที่ปิด แต่ว่าจนตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันนี้มาเนี่ย10 กว่าวัน เราไม่ได้ข้าวหรือว่าเป็นอาหารจากหน่วยงานของภาครัฐมาให้กับคนงานเลย คือตอนนี้ เราไม่รู้ว่า ยังไงนะคะ แต่ว่าเราก็จะ พยายามช่วยกันให้มากที่สุด เราก็ประสานหลาย ๆ หน่วยงานให้เข้ามาช่วยเรื่องของอาหารให้คนงานประทังชีวิตให้อยู่ได้ภายใน1 เดือนนะคะ
หลังถูกสั่งปิดแคมป์แรงงานหญิงกลุ่มนี้เปลี่ยนมาทำหน้าที่เป็นแม่ครัวกลางทำกับข้าวจากของสดที่ได้รับบริจาคแจกจ่ายให้กับแรงงานทุกครัวเรือนภายในแคมป์ แต่สัปดาห์หนึ่งจะมีเพียง 1-2 วันเท่านั้น ที่เหลือพวกเขาบอกว่ายังชีพด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและปลากระป๋อง ปกติห้องพักจะถูกใช้สำหรับนอนในช่วงเวลากลางคืนและออกไปทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างในช่วงกลางวัน แต่หลังจากมีคำสั่งห้ามออกจากแคมป์ทุกคนพยายามอยู่ภายในห้องของตัวเอง แต่ด้วยสภาพอากาศร้อนและลักษณะเพิงพักแบบชั่วคราว ทำให้ช่วงเที่ยงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องออกมานั่งรับลมในพื้นที่ส่วนกลาง วิศวกรประจำโครงการบอกว่าด้วยจำนวนคนที่อยู่รวมกันหนาแน่นและที่นี่ยังไม่ผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เชิงรุกอีกรอบ หลังมีคำสั่งปิดแคมป์ทำให้แรงงานส่วนใหญ่ยังค่อนข้างกังวลใจ ยังไม่นับรวมการเข้าไม่ถึงวัคซีนทั้งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
ที่บริษัทเราอยากให้ภาครัฐช่วยเนี่ยมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ข้อที่1นะครับลงพื้นที่ตรวจโควิด พนักงานทุกคนนะครับที่อยู่ในแคมป์นี้ 2สำหรับผู้ที่ติดตรวจแล้วไม่เจอเนี่ย ต้องการให้ดำเนินการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อลดการแพร่ระบาด ส่วนผู้ที่ตรวจแล้วสุ่มเสี่ยงเนี่ยทางแคมป์ผมได้มีมาตรการจัดพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วตามมาตรการของสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมเขาได้เข้ามาตรวจแล้วสัดส่วนเรียบร้อยเราจะได้แยกแยะพนักงานออกเพื่อไม่ให้มันแพร่ระบาดนะครับ 3อยากให้ภาครัฐเนี่ยเร่งดำเนินการหน่อยเพราะตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินการอะไรเลย
มากกว่าปัญหาปากท้องสุรัตดาแรงงานก่อสร้างคนนี้บอกว่าคือเรื่องของภาระหนี้สิน ตั้งแต่แคมป์ก่อสร้างเริ่มเผชิญกับสถานการณ์ระบาดมาจนถึงรอบนี้เธอต้องขายสร้อยคอทองคำที่สะสมมาเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายหนี้สินและส่งกลับไปจุนเจือครอบครัวในต่างจังหวัด เธอบอกว่ามาตรการเยียวยาที่รัฐบาลออกมาระบุจะจ่ายให้ครึ่งหนึ่งของค่าแรงคือความหวังที่ทุกคนรอคอย ซึ่งถึงเวลานี้นับเป็นการรอคอยมานานกว่าครึ่งเดือน
ก็อยากให้ช่วยอะกับคนลำบากคนจนนะเนาะ หาเช้ากินค่ำ และหลายอย่างอะ ตอนนี้ก็แย่ทุกทางไม่ว่าแต่แคมป์คนงานหรือนักธุรกิจหรืออะไรต่างๆอะตอนนี้แย่ไปหมด มันเหนื่อยไหมก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ท้อแต่ก็ต้องสู้ เพราะเราก็มีภาระหน้าที่
ข้อมูลจากกระทรวงแรงงานพบมีแคมป์คนงานในเขตกรุงเทพและปริมณฑล 896 แห่งที่ถูกสั่งปิด เฉพาะในกรุงเทพมหานคร 575 แคมป์ คนงานราว 83,000 คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันว่ามาตรการเยียวยาด้านค่าแรง
เอามาฉีด
เริ่มมีการทยอยจ่ายไปบ้างแล้ว
วัคซีน ตอนนี้เราได้จำนวนที่จะให้เราเข้าแค่
ขณะที่ความช่วยเหลือเรื่องอาหาร
คนที่
ได้ส่งผ่านสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
กระทรวงแรงงานช่วยแต่ท่านก็ต้องช่วย ลูกน้องท่านด้วย หลักนะครับ ท่านช่วยแค่ยกหูไปหานายกสมาคมหาสมาคมเท่านั้นเองท่านทำไม่ได้แล้วท่านจะเป็นผู้ประกอบการได้ยังไง ถูกไหมฮะ ท่านแค่ปกป้องให้ลูกน้องท่านมีอะไรกินมีอาหารการกินท่านโทรไปหาท่านไปที่สมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทย ของอยู่ที่นั่นทั้งหมดนะครับ
ล่าสุดสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยข้อมูลณวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 กรณีจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิด -19 ในกิจการก่อสร้างไปแล้วทั้งหมด 6,468 ราย คิดเป็นเงินราว 79 ล้านบาท ขณะที่ทีมข่าวได้ข้อมูลจากแรงงานในแคมป์ก่อสร้างแห่งหนึ่ง ว่าจากการตรวจสอบข้อมูลตนเองในแอปพลิเคชันของสำนักงานประกันสังคม ปรากฏยอดเงินที่จะได้รับจากกรณีว่างงานงวดล่าสุดแล้ว แต่ยังไม่มีข้อมูลความชัดเจน เรื่องกำหนดเวลาที่จะได้รับเงิน